เริ่มจากพิธีกรงานมอบรางวัลและผู้ที่ทำให้งานในวันนี้เกิดขึ้นได้ ผู้นำรุ่นใหม่ที่พาอุตสาหกรรมให้ก้าวไปข้างหน้าประธานอีแดโฮ
ท่านประธาน
วันนี้ท่านเดินพรมแดงด้วยออร่าที่เทียบชั้นนักแสดงเลย
โทษนะคะโทษนะคะ
และดาราที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการภาพยนตร์เกาหลีในปีนี้ก็คือนักแสดงสาวคิมฮเยวอนนั่นเองค่ะ
ประธานอีแดโฮ ฉันมาจากโต๊ะข่าวการเมืองค่ะ ท่านประธานประธานอีแดโฮ ขอโทษนะคะ
วันนี้เธอได้มาเดินพรมแดง
ท่านประธานอีแดโฮ ฉันมาจากโต๊ะข่าวการเมืองค่ะ
พร้อมกับท่านประธานอีแดโฮค่ะ
ท่านประธานท่านประธานอีแดโฮ
ตอนนี้ห้ามพลาดการปรากฏตัวของชายคนนี้บนพรมแดงเด็ดขาดเลยนะคะ คนที่ทำให้สายสืบแสนดีคังพินกูมาจนถึงซีซั่น4 และยังเป็นผู้ชนะรางวัลสูงสุดของรางวัลศิลปะกึมซังปีที่แล้วสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม
ท่านประธาน ท่านประธานอีแดโฮ
และปัจจุบันยังเป็นพิธีกรรายการ
รบกวนช่วยแสดงความคิดเห็นที่อึนซองอิลโบได้ไหมคะ
จากไหนครับ
วีจงชินโต๊ะข่าวการเมืองที่อึนซองอิลโบฉันติดต่อท่านแต่รีบไม่รับสายไม่รับนัดและต้องมาถึงที่นี่อย่างไม่มีทางเลือก
ไว้ค่อยคุยเถอะครับ
ท่านประธานยกเลิกคำสั่งย้ายฉันทีค่ะ
ไว้ทีหลัง
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ฮะ
Keep the faith 여기서 끝이 아니야. Like I'm crazy.